ฟหลังเซ่ g o o มอร์นิ่งเพื่อนว่าตื่นแต่เช้าไปทำงานไปกับปักซีดาคือเก้าหนั่นล่ะบักซีดาดูว่าฟ้าลังดองเพื่อนก็สิว่าไทยดองกับกอย เช้านะคะมืดมืดมัวมัว,มวดำดำขึ้มขึ้มขำขำเบจิดุงเกลือเซมอเทนเรกนเรกินคัมค่ะเฮดเรเกิลนคฟสตรัก ใช่ไหมคะฝรั่งถอนหายใจสิถอนหายใจทำไมคอยเห็ดงานหลายก็เจ้าคอยยังบ่ถอนหายใจเลยบักซีด้บักซีด้ดยิ้มเปิ่ยเปิ่ย กสิว่าพ่นกอดสักปักกอดสักถลกเราเราเท่าเทียมกันหญิงชายที่นี่เท่าเทียมกันสิทธิเสรีภาพเท่าเทียมกันบ่มีผู้ใดมาตตอแย่ข่ใดถ้าต่อแย่ข่กันตอแย่เถกขึ้นกัน ลือดเล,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 ลบูมาแรงชีวิตก็เหมือนบูมาแรงอู้ขับไปจังขนาดนั้นมาเซเดตมาเซเดตเฮลฮาร์ดคลายเดินไกโบริซีไก่กินเฮลฮาร์ดคลายเดินเอ็กแคปคาสินอาร์ลั์ รีนิทคลบใหม่ยูริมดคมไกเกิลเอเบอร์ไวสซินอัลสเดสกูดติกตักติกตัก ทุกครั้งวันใหม่เอ็กเบนลัสกุ๊ดปราทันมอร์นิ่งกุ๊ดเดอะมอร์เกนอาร์มเมลวันนี้วิวอีกปราทันฟังนะสิผานน้าลูอิเก่์ไรเซอร์ตันา่งนะรั迪โอปราทนเฮสเดอร์ไมปราทันนี่นี่คืออันแรก Vandaag is Druk. maandag. Zo is het maar net. We verdienen veel, we krijgen dat alleen niet. Nou, en zo moet je. Het is niet zo mooi wie ja. Kombreken. Ja, dat is uh, niet zijn echte naam, maar hij wil dat uh, anoniem blijven in 30 jaar. Doe en, ga ik, doe. Uh, ik luister dagelijks. Maar mag ik heel even... Kompaar moet ik waarvan Ja, hij wilde echt uh, naar elkaar over zijn werkgever. Beoord, maar lang van Wappenvoor. Noen, maar het wel. Ik wou niet zeggen dat het een goede kou is. Toen zeiden wij: spreek dan een audio-appje in. En dan klaag ik het lekker even van je af. Ga er goed voor zitten, want dit is wat Dirk van Nederland. Oh, dankjewel. Net zoveel als bij jou. Ja, dankjewel, Skatje. Ik praten alleen genoeg. Te veel. Radio hoeft niet te praten met mij. Ik kan zo alleen praten. ชมคอมเมนต์เซ่เซ็กเอ็กแบนแคคมาร์กนิดเอ้ยอัดเปเตรเกันเอ็กแบนวักกตื่นเช้ามาก็แปลว่าฉันตื่นคอยนอนตื่นแล้วคอยกระสดใสคอยกระมีเวลนแค่นี้ล่ะขี่รถไปเห็นงาน วันทำงานก็คือไปทำงานวันหยุดก็คือเห็นนั่นล่ะเ,เห็นค่อยเห็นอย่างหมู่บา้าน,น,น,บบนหนึง่งอบบหมู่บ้านนุปกรณ์ไอ้เกิรไปจิชเบรนต์องเป็นคือรถคือไฟใหม่ไฟใหม่มอเตไซอย่า,ยา,ยา,ายบอกว่าเป็นรถค่อยนะ เราจะซื้อมาใหม่ยด้วยกันนี่ตรวจเช็คคุณภาพเรียบร้อยฝันว่าดีเลยทางด่วนบานคอยบางซิละ่ะทางด่วนยมวามุเซีย วันอีลี่ฮีหลอเขาโคตรกำลังใหญ่ปีนี้ข้าเจออ้าก็ปลูกเขาโคตรหลายนี่ว่างนียกับปลูกปลูกน้ำตาลบา้าเลยเออน้ำตาลน้ำตาลบ้านนี้น่าจะเป็นหัวกลมๆคือหัวมัน บ้านเหาเราเป็นต้นอ้อยแต่ว่ามันกระทดแทนกันได้แล้วมันหวานึ้นกันเขาสกัดเอาน้ำตาลมาจากหัวน้ำตาลบ้านเราก็ได้มาจากอ้อยไปเรื่อยๆค่ะ bây của anh là thằng đấy ai thăm ngàn gọi cần để năm lâu ai cần cấp năm cần, năm cần. đấy lâu la mùi đấy lâm bạc nè. คือทำหลายเพิ่นก็บ,บอกว่าเป็นตรงทำหลายหรอกว่าถำจากสี่หมื่นคุยว่าคอยได้ส่งเงินให้แม่คอยเนะยาะส่งเงินให้แม่แม่เถาเถาอยู่บ้านคอยก็เลยต้องทำทำหลายก็เล่าข้าวฟ่างค่ะเพื่อนรุ่นกำลังจะได้เกี่ยวแล้วเหลืองอารามเต็มท้องพื้นดิน าฉลาดเขาก็เกี่ยวเก็บเกี่ยวแล้วก็ปลูกเขาโคตรต่อได้เลยในบางนี่ถ้ามันข่อยนะถ้ามันข่อยก่สนเหตุทุกท่านนะเก็บเกี่ยวแล้วก็ปลูกเขาโคตรเพราะว่ามันมันปลูกได้อยู่นะเขาโคตรนี่เด้อเขาเขียนว่าวันที่ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามฟาร์มอันนี้มันกระสิเหลวยูนิหรือว่ายูนิ เกี่ยวบ่อที่ยิบสองย่ิบสามเขาจะปลูกหญ้าเหนบ่าปลูกหญ้าแล้วก็ตัดหญ้าตัดแล้วตัดมาแห้งมั่วทาตัดหญ้าตากแห้งเนี่ยฟ้ามเนี่ยโอ้ไทยเราตอนนี้หรือว่าสิบประเทศยังธรรมดาเขาจะปลูกแ้่เขาโคตรหรือฟ้ามบางนี่เพราะว่าเขาจะปลูกยังแต่เขาไทยล้ว มันบานข่อยแน่ทีน้อข่อยสิปลูกมันบวชอย่างปลูกที่บฝรั่งบวปลูกข่อยจะปลูกบักพริกข่อยสิปลูกเขาปลูกเขาแล้วก็ซี้กินเองแต่เพาะสามีค่อยไม่รวยสามีค่อยไม่มีฟาง สำหรับข่อยอยว่าผู้ใดมีดินรขข้ายกว่าบานรวยเพราะว่าขี้ดินบ้านเนี่ยมันแพงขี้ดินแพงคู่รักผู้ดายเสาไฟฟ้านกจับกันเป็นคู่เป็นคู่ ว่าคู่เมียนี่เลี้ยงลังนี่ยคอยว่าเรารวยเราขายที่ดินละลายเนี่นยที่ดินสร้างบ้านน้ำมันในแม่ของเราล่ากัน,นขายที่ดินปลูกบ้านสิรวยได้เงินหลายมันก็เป็นขอบงัวเล่าขอบงัวเก่าเล่าใหญ่ๆ คลิปหน้าค่ะดุยดุยตดโฟกันเด็กี้